นำเสนอโดย แมนซิตี้แฟนไทยแลนด์ ซิลแวตชี้มองแค่ปืนแย่งแชมป์กับเรือ มิเกล ซิลแวตอดีตกองหลังทีมชาติฝรั่งเศส มองว่าการลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษฤดูกาล สองพันยี่สิบสามถึงสองพันยี่สิบสี่ จะมีแค่อาร์เซนอลกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่ก้าวขึ้นมาแย่งแชมป์กับแมนเชสเตอร์ซิตี้ ปืนใหญ่ทำได้อย่างยอดเยี่ยมเมื่อฤดูกาลที่แล้วก่อนจะหลุดโค้งไปในช่วงท้ายทำให้เรือใบสีฟ้าแซงเข้าป้ายคว้าแชมป์ไปครองในขณะที่ปีศาจแดงก็ทำได้ดีขึ้นภายใต้การคุมทีมของเอริกเทนฮากด้านเชลซีจะมีการเปลี่ยนแปลงกุนซืออีกครั้งและดึงมาริซิโอ โปเชติโนที่มีฝีมือได้รับการยอมรับบวกกับพลังเงินในการเสริมทัพ รวมถึงลิเวอร์พูลที่วางเป้าหมายกลับมาทำให้ดีอีกครั้งหลังผิดหวังไปในซีซั่นที่ผ่านมา ทั้งสองทีมเป็นคู่แข่งที่อันตรายของทุกทีม เมื่อถูกถามว่าใครจะก้าวขึ้นมาแย่งแชมป์พรีเมียร์ลีกกับซิตี้ในฤดูกาลที่กำลังจะมาถึงนี้ อดีตกองหลังทีมชาติฝรั่งเศสกล่าวกับ จี จี เรคอน ว่าผมเชื่อว่าอาร์เซนอลจะแข่งขันแย่งแชมป์อีกครั้ง และผมเชื่อว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะลดช่องว่างกับทีมจ่าฝูงได้ด้วย พูดตามตรงผมไม่รู้ว่าลิเวอร์พูลจะอยู่ในจุดไหนเพราะมันยากที่จะคาดการณ์ว่าจะเกิดอะไรขึ้นในตอนนี้ คำทำนายของผมคืออาร์เซนอลและแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะเป็นคู่แข่งที่สมน้ำสมเนื้อที่สุดของแมนเชสเตอร์ซิตี้ งานนี้ซิลแวตก็ออกมาพูดเองว่าฤดูกาลหน้าคู่แข่งของเรือจะมีแค่ปืนกับผีเท่านั้น Blackpink ชูเสื้อซิตี้ แฟนๆต้องกรีดจีซู Blackpink ชูเสื้อแมนซิตี้ร่วมงานกับฮาแลนด์ แฟนเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้สาวกบลิงของวงเกิร์ลกรุ๊ปเคป๊อปจากเกาหลีใต้มีกรีดหลังไอจีสโมสรอังกฤษลงภาพจีซูและเออร์ลิงฮาแลนด์ชูเสื้อพร้อมแคปชั่น Coming soon สร้างความฮือฮาบนโลกโซเชียลไม่น้อยเมื่ออินสตาแกรมของสโมสรแมนเชสเตอร์ซิตี้ทีมแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษที่ตอนนี้อยู่ระหว่างเดินทางมายังเกาหลีใต้เพื่อเตรียมเตะฟุตบอลกระชับมิตรกับแอตมาดริดยักษ์ใหญ่ลาลิกาสเปนที่สนามโซลเวิลด์คัพสเตเดียมในวันอาทิตย์ที่ สามสิบ กรกฎาคมที่จะถึงนี้ โดยสโมสรได้โพสต์ภาพหนึ่งในสมาชิกของวงเกิร์ลกรุ๊ปเคป๊อปเกาหลีใต้ชื่อดังอย่างจีซู Blackpink ชูเสื้อทีมร่วมกับเออร์ลิงฮาแลนด์ดาวยิงตัวเก่งของทีมพร้อมแคปชั่นให้ลุ้นกันว่า Coming soon โดยจีซูได้ไปกดไลค์ให้พร้อมใส่แคปชั่นอีโมจิเป็นรูปดอกกุหลาบ อันมาจากเพลง Flower ซิงเกิลโซโล่เดี่ยวของเธอที่ดังไปทั่วบ้านทั่วเมือง รวมไปถึงแพลตฟอร์มการสตรีมมิ่งน้องใหม่ของเกาหลีใต้ก็นำภาพดังกล่าวไปโพสต์ด้วย พร้อมแคปชั่นภาษาเกาหลีว่า Coming soon ซึ่งมาจากเนื้อเพลงส่วนหนึ่งของจีซูแปลเป็นไทยว่าเรามาที่นี่เพื่อไว้เพียงกลิ่นดอกไม้สำหรับ Blackpink สัปดาห์นี้ไม่ได้อยู่ในเกาหลีใต้เนื่องจากติดภารกิจไปคอนเสิร์ต Born Bling ที่ฮานอย ประเทศเวียดนามทำให้เชื่อว่าภาพดังกล่าวน่าจะเตรียมปล่อยคอนเทนต์ในแพลตฟอร์มสตรีมมิ่งที่ดึงสองสตาร์ต่างเวทีมาร่วมงานกันอย่างแน่นอน เรียกว่างานนี้สาวกเคป๊อปกับแฟนเรือใบสีฟ้าก็คงได้โคจรมาเจอกัน ส่วนการร่วมงานจะมีอะไรเกิดขึ้นในอนาคต ยังไงเราจะอัปเดตให้ฟังกันเรื่อยๆนะครับ แล้วแฟนๆล่ะครับ คิดเห็นอย่างไรกับข่าวที่เรานำมาเสนอนี้ คอมเมนต์มาบอกกันได้ที่ใต้คลิปนี้นะครับ อัปเดตข้อมูลข่าวสารแมนซิตี้ก่อนใคร หากคุณชอบ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งไว้เพื่อจะได้ไม่พลาดทุกข่าวสารของแมนซิตี้ และที่สำคัญหนึ่งการแชร์ของท่านคือกำลังใจอันมีค่าสำหรับทีมงานและช่อง Man City Fan Thailand ได้เดินหน้าทำคลิปดีๆ ต่อไป ยังไงก็ขอกราบงามๆสักล้านครั้งล่วงหน้าสำหรับการแชร์นะครับ หากคุณคือสายเลือดแมนซิตี้เราคือพวกเดียวกัน